สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip Channel สบายดีด้วยล่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กลับมาพบกับไผ
กลับมาพบกับไผ ส่องยังส่องยัง ส่องป่า เนาะพี่น้องพอดีใน คลิปนี้เฮาก็สิมาแกะกล่องของฝากจากฝั่งไทยเนาะซึ่งที่อันได้ยินว่าทางวัดสะเลานากอกเพิ่นจะส่งเสื้อสลองแสนซับมาให้เนาะซึ่งเฮาน่ะมีแผนจะเฮ็ดสลองแสนซับด้วยการผลิตเสื้อเฮ็ดเสื้อเนาะสั่งผลิตเสื้อแต่ว่าคือที่พันเดียวไปส่งบ่อนแต่ว่าบ่คืบหน้าเนาะเขานานตอบมาโพดก็เลยยังบ่ทันได้อันนั้นเทื่อ มันแบบเป็นคัดๆเป็นแบบบ่ลื่นไหลหั้นนะทิพย์ก็เลยคิดว่าน่าจะบ่ร่วมงานกันบ่ได้หั้นนะก็เลยแบบ
ไปหยอกกันลูก
โจะไว้ก่อนแต่ว่าก็ยังสิ
ไปหยอกกัน
ได้เฮ็ดอยู่เสื้อหั้นแต่ว่าให้มันได้ว่างๆก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้กำลังไล่เคลียร์แต่ละกิจกรรมไปอยู่เนาะเพราะว่ามีกิจกรรมข้างหลายอย่างเนาะ ตอนนี้ก็สิมาแกะเบิ่งเนาะน่าจะเป็นเสื้อเนาะแม่นบ่
เพราะเพิ่นเคยแจ้งมาว่าเสือนี่แหละ
น่าจะ เพิ่นแจ้งมาว่าเสื้อเนาะ
แต่โดนเติบ
ก็คือพี่ณัฐวุฒิแสงมาศเนาะจากบ้านสะเลานากอก ตำบลห้วยสำราญ มาเบิ่ง
เมื่อวานนี้เนาะไปกิจกรรมอันนั้นนะ
ว่า
<laughs> ผู้ที่ว่าบ่เรียนหนังสือหั่นเด้
ยังอ่านได้
เราก็อ่าน
สะเลานากอก
ได้ เซลานากอก
เซลานากอกเพราะว่าอ่านแบบลาวเด้
อ่านแบบลาวเฮา แต่ว่าชื่อแท้คือสลาวนากอก
แม่นป้าห่ออย่างดีเด้นี่พี่น้อง โอ้มีไหมโอ้เพิ่นใส่อันนี้พร้อม
เนียบไว้เนาะ
มีเหล็กหนีบอีกได้นี่ เบิ่งดูรุ่น เด็กๆรุ่นขนาด
คิดว่ามีขนมอีกบ่เพิ่นว่า
แต่ว่ามัน บ่แม่นขนมได้ล่ะ ใส่มีดตัดเนาะเพราะว่าอันนั้นจักไปไส
อย่าติดธงพนังนิ้วไว้นำเพราะว่าเครื่องอุปกรณ์แปลงไฟเพิ่น
เบิ่งดูว่าสิเป็นจั่งใด รุ่นขนาดรุ่นขนาด
อิหยังอีหลาไว้หยังดีโดยไว้หยัง
อีช่างบักล่ะ
บักลาไว้จัง
อีช่างนั่นเนี่ย
มีเครื่องลิ้นในใจลูก เอ้านี่อันนี้อิหยังอันนี้
โอ้
โอ้ตองเด้อบ่
ป้า อันนี้โลโก้เขาตัว
ตองเด้อ
ฮะต้องเด้อ
ตัดผม ตองเด้อได้ป่ะ
ต้องเด้อไผเนี่ย
ตัดผมเด้
อะ
ป้าตอง
ป้า เพิ่นคือให้ลายแท้
เนาะน้องสายเนาะ
เบิ่งดูอยากเบิ่งอันนี้
ป้าสามสิตัด
ป้าเพิ่นใส่โลโก้เฮาเลยได้นี่
อ้าว
เอ้า
แสดงว่าอ๋อ เพิ่นเอาอันของเฮาแป้นนี่เลยเนาะ
แม่น เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้อยู่เนาะแต่ว่าบ่ทันได้อันนั้น
นี่ก็ไว้สลองอันโหลเงินมา
หั้นแหละ นี่ให้เพิ่นเฮ็ดให้เลยแล้วก็แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรับเฮ็ดให้เราบ่
<laughs>
แทนแทนแทน
นี่
ป้าพี่น้อง
เอา
สารเฮากะนุ่งตัวนี้ไปเลยติมื้อนี้
พา
โอ้ XL XL เอองามเนาะแบบนี้เนาะ
พอน้องมิว
ใส่ใหญ่จังซี่เลยนะ
พาอัน
เนาะ
พานาเนาะพางามเนาะ
แผบพาเออ โอ้
เด้เบอร์ M ก็มี
เบิ่งเบิ่งอ่ะเบิ่งเบอร์อันนั้นเนาะ
อุ้ยนี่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 พาทรงพาทรง
โอ้ นี่น่ะ อู้
นี่ เห็นยังบ่
ใส่ ค่าส่งเอามีค่าส่งอีก <laughs> ป้าเอากงเตอร์เอาโก้ยจับกงเตอร์บุญมา โอ้ยเพิ่นพาค่าส่งมาให้พร้อม
เอาไปให้พออีลาเบิงไป
นี่เนาะ
เอาใส่กล่องแล้วให้มันเอาไปให้พอ
200 บาทพี่น้อง
เออไปให้มันไปโหลด
เอออย่าเพิ่มเอาไปให้พออีลาเบิ่งกับบันนั้นจะเอาไป <laughs> 200 บาท ถ้าได้ก็40,000เนาะ100ไปกว่าบาทเนาะค่ะคนส่งขอบคุณหลายๆเด้
ป้างามเด้อโอ้เบอร์ M เนี่ยมีนี่เบอร์
อ เดี๋ยว
XL นี่ผู้ชาย
เดี๋ยวอีละ อย่าเพิ่มเด้อเอาไว้นี่ก่อนก็ได้
เบิ่งลูกเบิ่งเอามาพี่ลูก
มาอย่าเพิ่ม
มาพี่ละ
อัน
นี่เบิ่งเบอร์ M ลองแกะเบอร์
ยังบ่ได้เอาไปติ
M มึงดู
อันนี้ XL เนาะเออเพิ่นน่ะ
ของน้องมิวกับเบาดำหมดแล้วนี่ฮะ
มา
นี่
อันนี้ก็ XL เนาะเอ้ยงามเด้เนาะ
เบอร์ M
เออมันก็อันนั้นดีเนาะ นี่
กระแนมแต่ไกลก็เห็นเออคือกันกับรถในรถเลย
แม่น คือกันเลย
เวลาไปหันไปนี้
อย่าเพิ่มได้อยู่ดอกพอยลาไปนำพอยลาหันมาพี่ไป
เขา มักถามเนาะว่าอันอิหยังก็เจ้าว่าในหูปในรถมาสิฮะ
มันบ่คือกัน
นี่โอ้ยนี่งามเลย
น้ำเนาะนี่น่ะแพ้นี่เดี๋ยวอันแม่น้องมิวลองถามเพิ่นเลยเด้อว่าให้เฮ็ดผ่านเพิ่นได้บ่นะสลองแสนซับนะ
ล
โอ้นี่เบอร์ L ก็ใหญ่อยู่เด้อ
องได้บ่นี่
เออเบอร์ M
เบอร์ M กันไงส่ำนี่แหละนุ่งพอดีงามหัดลายก็บ่งาม
แม่น ป้าผ่าน
ขอลองแหละเนาะ ไปนำขอมาแล้วพี่ เอ๊ะเบิ่งขึ้นใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่ได้นี่
หน่อยสุดคือเบอร์ M บ่ บ่ได้ใหญ่บ่
เด้นี่เฮานุ่งหันส่ำนี้ซื่อ
เออ
นี่เด้
วิชาก็ย้านพอเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้อง
เด้พอดีงามได้ บ่ได้ใหญ่เนาะพี่น้องนี่
เออได้อยู่ดอกอีหล่าฮะ แบบเด็กน้อยนี่เขาสิหักพอมาพี่มาพี่ก่อนมานำไปนำพออีหลานมาพี่
บัดแล้วจังเอ้าลูกเจ้านายก็ได้
นี่
เบิ่ง M จักโต
โอ้เนาะ นี่งามเด้โอ้ยพอดีเลย
พอดีนี่นุ่งตัวนี้แล้วไปมัน
แม่น พอดีนุ่งอันนั้นเลยนี่
M M
เด้ลองนุ่งมึงดูบุญมา
M M
M บ่
M 4โตเลย
XL อันนี้
M 4โตเลยบ่
อันนี้ XL อันนี้ XL
XL XL
อันนี้ก็
XL
XL ตัวนี้
โอ้ย M นี่ถือว่าพอดีได้นี่บ่ได้ถือว่าใหญ่ได้นี่นะ
เนาะ เนื้อผ้าก็ดีกว่า
นั่นแหละ
ดีกว่าของเฮา
ดีกว่าเยอะ
หันแหละที่จะว่าแบบอันถ้าแบบส่งไปฝั่งไทยนะที่อย่าเอาจากฝั่งไทยไปเลยหั้นนะเพราะว่าทางลาวนี่ละแม่นค่าส่งไปพุ่นค่ะมันสิอัน
แพง
ยาก
หลายผ่านหลายขั้นตอน
มันส่งบ่ได้เลยแล้วก็แบบเนื้อผ้าอยู่ลาวเท่าที่เห็นน่ะ
มันบางเนาะ
ถามทางร้านสกินน่ะเพิ่นว่าจะมีลายแบบอยู่แต่ว่าเสื้อตัวเกรดดีหั้นบางร้านน่ะเขาสแกนบ่ได้สแกนบ่ติดบางร้านน่ะสแกนได้แต่ค่าใช้จ่ายมันแพงแพงแรง แต่ว่าอยู่ตอนนี้บ่ฮู้ว่าเท่าใดเนาะ ลองตามเบิ่ง เพราะว่าที่หาดีลร้านแล้วมันดีลบ่ได้เนาะบางทีปรึกษากับอัน ทางบ่แน่ใจว่าเพิ่นอยู่วัดบ่หรือว่าเพิ่นอยู่นอกเนาะ
1 2 3 4 XL 4เลยนี่ใช่ไหม
อันนี้ XL
หาโตเนาะ XL
หาตัวบ่ ป้าพอดีได้น้องตัวนี้ไปเลย
1 2 3 4 5โอ้เบอร์
M บ่
M กับ5
อ่ะ
ผู้ได้ตุ้ยใส่เบอร์
คักอีหลี
XL
แม่น ได้จักโตทั้งหมดนะ
10
โอ้พอดีครบทีมงาน
ต้องเด้อสี่บ่แม่นบ่
ต้องเด้อสี
ต้องเด้อสี่อัน
เนาะพี่น้องตอนนี้ทิพย์อันเอาเสื้อทางในออกเลยเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเป็นจังได งามบ่ สำหรับทิพย์คิดว่างามเนาะเพราะว่า แต่รูปน่ะก็แจ้งหมดเลยบ่ว่าบ่มั่วได้ แจ้งหมดแล้วก็สีมัน
มีทางในอีกให้งาม
ก็เป็นสีสดเลยนะ
ใส่หนังสือเอาบ่ทางหลัง
สีแบบ บ่ได้สีเพี้ยนเลยนะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ พอดีเลยอันนี้เบอร์ M แม่น้องนิวเบอร์หยัง
ยังนิ้วกับเบอร์ M รู้สึกว่าแบบใส่แล้วมันสบายเนาะมัน พอดีเลยนะคันเบอร์หน่อยเบอร์ S นี่มันสิขับอันนี้เบอร์ M ก็ยังแบบเฮาอยู่สบายเฮาใส่แล้วเฮาอยู่สบาย งามเนาะพี่น้องนี่ <coughs> ผ้าก็ดีอีก งามพอดีเลย เอาบัวคำ
งามบ่ เบอร์ M คือกันค่ะ นี่ มันสิอ้วนๆบนท้อง
ให้อวด
นี่นะพี่น้องเบอร์ M คือกัน แพรมันใส่นุ่มใส่สบาย นะ
นาเนาะ
ใหญ่ขนาดเบอร์ M ยังว่าใหญ่
พอดีแล้วซำนี้หางามแหละ
เออ มันจังบ่ครับ
แค่นี้ยังมันซุ่มกระบอกบ่ซุ่ม
<laughs> งามบ่
พอดีเลยแม่นดูพอดีงามเลย เป็นเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
พอ
ผู้ได้นุ่งคือพี่น้อง
แม่ลูกนิวก็คือแม่ลูกอ่อน
ตอนนี้ก็ถือว่าแกะกล่องแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ได้เสื้องามๆแบบนี้เป็นจำนวนอยู่10โตเนาะก็คือมีเบอร์ M 5โตแล้วก็มี XL 5โตเนาะซึ่งที่เฮาใส่นี่ก็คือเป็นเบอร์ M เนาะนุ่งนำกันได้เลยเพราะว่ามันก็บ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่พอดีเลยที่มักแบบนี้มักแค่แนวนี้เลยเนาะพอดีเลยมักแบบนี้แล้วก็มีกงเดออยู่3สุดเนาะพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับพี่ณัฐวุฒิแสงมาศจากบ้านสะเลานอกอกเนาะที่ว่าส่งมาให้เนาะขอขอบคุณขอบใจหลายเนาะที่ได้ร่วมฉลองแสนซับกับช่อง Thip Channel เนาะแล้วก็ตอนนี้หั่นเพิ่นอานาเฮ็ดออกมาได้แจ้งขนาดพี่น้องมันบ่มั่วบ่หยังเลยแจ้งเลยเนาะดีใจหลายเนาะ <laughs> ขอบคุณขอบใจหลายเนาะก็ขอให้พี่ณัฐวุฒิพร้อมด้วยครอบครัวญาติพี่น้องเนาะก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจเฮ็ดสิ่งใดก็สำเร็จลุล่วงไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเนาะการกุงหุ่งเฮืองขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหมดทุกคนด้วยเถิดสาธุกะคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องแล้วก็ตัวนี้เฮาก็สินุ่งไปเฮ็ดกิจกรรมต่อเลยเนาะกะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเฮาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สบายดี